ยว
ສະບາຍ ທ່ານສະບາຍດີ
ในไลน์กลุ่มอีกที
ແລ້ວຕອນນີ້
นะคะว่า
ກຳລັງເດີນທາງຊົມເມືອງ
ชอบอันไหนแล้วเรา
ໄປກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າຢູ່ຮ້ານອາຫານຢູ່ທີ່ Hong Kong
ยังไม่ได้เปิดรับออเดอร์ตอนนี้
ກ່ອນເຮົາຈະໄປທ່ຽວເກາະ Hong Kong ທຸກທ່ານ ຕອນນີ້ແມ່ນເຮົາກຳລັງຢູ່ລົດບັສ ແລ້ວກະທາງໄກເພິ່ນກຳລັງນຳສະເໜີເຄື່ອງລາງຂອງຂັງ ເພາະວ່າທົວທີ່ເຮົາມາໃນທົວນີ້ເນັ້ນຫຼັກກໍຄືການມູເຕລູເນາະ ມູເຕລູກໍຄືໄປບູຊາ ໄປຂໍພອນ ຂໍຫຍັງຕ່າງໆ
ดูตัวอย่างก่อน ใช้เงินแบบคิดแล้วคิดอีก
ຕອນນີ້ກໍເລີຍວ່ານະ ຫຼັງຈາກທີ່ໄປທ່ຽວວັດຫຼາຍໆວັດມາແລ້ວເນາະ ຕອນນີ້ກໍເລີຍວ່າ
แต่พอได้ไปอยู่ Hong Kong 15
ກຳລັງ ນຳສະເໜີເລື່ອງລາວຂອງເຄື່ອງລາງຂອງຂັງຕ່າງໆ ຂອງ Hong Kong ເນາະ. ເອົາ ດຽວເບິ່ງບັນຍາກາດ
คนรวยกับเขามีความเหลื่อมล้ำทางด้านสถานะทางสังคมกันค่อนข้างสูง ที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะอาศัยกันอยู่แบบรวยกระจุกจนกระจาย แต่เศรษฐีที่นี่ค่ะเขาจะมี mindset เหมือนกันอย่างหนึ่งว่าเงินยิ่งใช้ออกไปมากเท่าไหร่ ยิ่งได้กลับมามากเท่านั้น คนไทยไม่ค่อยกล้าใช้เงินค่ะ กลัวใช้แล้วเงินหมด แต่พิมจะบอกว่าเงินหายังไงก็หาไม่หมด ทุกอย่างอยู่ที่ mindset ของเรานะคะ และเศรษฐีที่นี่ก็เชื่อแบบนั้นค่ะ แต่ละคนประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีเขาไม่ได้ร่ำรวยมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ บางคนก็ฐานะยากจน อย่างเศรษฐีอันดับหนึ่งของ Hong Kong เริ่มต้นจากฐานะยากจนมาก เดี๋ยวพิมพ์เล่าประวัติเขาให้ฟัง แต่ว่าร่ำรวยสร้างฐานะเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งใน Hong Kong นะคะ แล้วก็ติดอันดับ 10 กว่าๆต้นๆของโลกเลยนะคะ สำหรับผู้ชายคนนี้ เขาจะมี mindset ว่าเงินใช้ออกไปมากเท่าไหร่ ยิ่งได้กลับมามากเท่านั้น เงินเก่าไม่ไป เงินใหม่ไม่มา คนที่นี่เรียกว่าจีนวัด และยิ่งให้ยิ่งได้ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ โปรโมชั่นพิเศษแผ่นทอง 10 แถม 1 10 แถม 1 นะคะ สำหรับแผ่นทอง อย่างอื่นไม่มีโปรโมชั่นนะคะ เพราะว่าถูกกว่าหน้าวัดแล้วนะจ๊ะ พิมพ์ได้จากหน้าวัดมานะคะ เป็นโควต้า 50 เหรียญ
ບ່ອນຢູ່ບ່ອນພັກຂອງຄົນບ້ານເຂົາ
50 พวงกุญแจก็ 50 แต่รุ่นที่เป็นพรีเมียม
ຢູ່ແບບຮັງຕໍ່ຮັງແຕນ
150 นะคะ พวงกุญแจ พวงกุญแจเนาะ
ເບິ່ງບັນຍາກາດຢູ່ຂ້າງຖະໜົນເລີຍ.
แม่จดไว้ แม่จดไว้ก็ได้ แม่คิดไว้ก่อน
ເບິ່ງ ໂອ້ ແບບຊົມບັນຍາກາດຂ້າງຖະໜົນ
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะ
ຢູ່ທີ່
สำหรับอาหาร
ກຸງ Hong Kong
เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ
Hong Kong
นอกจาก
ໃກ້ຊິຮອດຮ້ານອາຫານແລ້ວລະ ຈັກໜ້ອຍກໍຮອດ
มีเยอะแยะมากมายให้เลือกแล้ว ทุกท่าน เครื่องดื่มในตู้แช่ใหญ่ๆ บุฟเฟ่ต์เช่นกันค่ะ รวมทั้งเบียร์ก็บุฟเฟ่ต์ด้วยนะจ๊ะ
ຊິໄດ້ເມົາວັນນີ້ແຫຼະ
นะจ๊ะ จัดกันแบบ
ຊິໄດ້ພາກັນເມົານີ້
อย่าพึ่งสิแม่
ຊິໄດ້ພາກັນເມົານະ
จะบอกว่า กำลังจะบอกว่าทุกท่านคะ จัดกันแบบเบาๆก่อน เบาๆก่อนนะคะทุกคน
ຊິໄດ້ເມົາມື້ນີ້ເຈົ້າ
นะคะ ทุกท่านคะ อย่าเพิ่งจัดหนัก
ພີ່ນະເມົາ
เราจะมี
ຂຶ້ນລົດ ຂຶ້ນລົດຢາໄດ້ພ້ອມ
ต้องเบรกก่อน ต้องเบรกก่อนนะคะ เพราะว่าคนโอ้โหเรียกบุฟเฟ่ต์เต็มที่เลย เออ เต็มที่เลยนะคะ ไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวไปไหว้พระเดินไม่ตรง เดินไม่ตรงไหว้ไม่รู้เรื่อง นะคะ
คนຫຼາຍດີ
ก็จัดกันแบบเบาๆ จัดกันแบบเบาๆ นะคะ สำหรับเครื่องปรุงนะ
ຕົວນີ້
ใครไม่รู้จะปรุงอะไรดี
ລົດໄຟໃຕ້ດິນ Subway Station.
ให้อร่อย อยากจะได้รสชาติที่มันหลากหลายจากที่เคยกินนะคะ เขาจะมีเครื่องปรุงให้เป็นสิบๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็น เยอะมากอ่ะ มันเยอะอ่ะ ถ้วย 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 วางทั้งกระเทียม ทั้งพริก ทั้งผัก ทั้งนู่นทั้งนี่ให้เราปรุง เขาจะมีถ้วยให้นะคะทุกคนคะ เราเอาใส่ที่เราชอบอ่ะ ใส่เข้าไปในถ้วย เสร็จแล้วเนี่ย ข้างๆ เขาจะเป็นตู้ เรียกว่าอะไรอะ ตู้คูลเลอร์ เพราะฉะนั้นบางทีภาษาไทยพิมก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ ซอสซีอิ๊วกับงาขาว ผสมกันสองอย่างนี้ ผสมกันสองอย่างนี้นะคะ อร่อย ผสมกันสองอย่างนี้นะคะทุกคนคะ อร่อย แต่ถ้าเกิดนึกไม่ออกก็น้ำจิ้มสุกี้เลยง่ายๆ แล้วก็ใส่พริก ใส่กระทงกระเทียมอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกท่าน ซึ่งโต๊ะที่ทุกท่านจะได้นั่งเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจะจัดที่นั่งให้เราตรงไหนนะคะ ได้เป็นหม้อเดี่ยวหรือได้เป็นหม้อรวม อันนี้ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงเนาะ แต่ว่าบนโต๊ะค่ะ เขาจะมีถ้วยที่เป็นถ้วยวงรี ทุกคนคะ ถ้วยวงรีอันนี้เนี่ยเขาจะมีที่คีบด้วย เราต้องเอาถ้วยเนี้ยไปตักลูกชิ้น ตักผัก ตักอะไรใดๆ ตรงนั้นนะคะ แต่ถ้าไม่พอ ตรงจุดที่เขาวางอาหารให้เราตัก ก็จะมีถ้วยนี้วางไว้ให้เช่นกัน ถ้วยเล็กๆ ที่ใส่ข้าว ใส่กับข้าวใดๆ ก็จะอยู่ตรงจุดที่เขาวางอาหารให้เราด้วย
ທອງຄຳ.
ตอนนี้เราอยู่กันที่เขตมง ใช่ ทองที่นี่นะ เยอะกว่าเซเว่นอีก พี่จะบอกให้ ใช่ค่ะ ทั้งร้านเพชรร้านทอง
ขายทอง
คน Hong Kong ไม่ใส่เครื่องประดับ ไม่นิยมค่ะ ทั้งๆ ที่ที่นี่เป็นประเทศที่ปลอดภัยมากเลย แต่ไม่นิยมใส่ แต่นิยมซื้อเก็บ เพราะฉะนั้นร้านทองร้านเพชรที่นี่จะเยอะมาก เยอะกว่าเซเว่นอีก เยอะกว่าเซเว่นนะคะ ไม่ใช่ว่าคน Hong Kong ไม่ซื้อทอง ไม่ซื้อเพชรนะ ซื้อค่ะ แต่ซื้อเก็บ ที่นี่เป็นตลาดมงก๊ก
ຊື້ໄປທຳກຳໄລ.
มงก๊กเป็นตลาดยอดฮิตที่
ຄົນຫຼາຍ
สายช้อปปิ้ง ถ้ามาเที่ยว Hong Kong ห้ามพลาดในการมาเดินช้อปปิ้งซื้อของที่นี่ คนไทยเรียกว่า มองกอก วองกอก วองกอกแม่
ວອງກອກ.
มาแรกๆ คุยกับคนไทยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ คนไทยเรียกหมงก๊ก หมงก๊ก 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 อะไรวะหมงก๊ก อ๋อ วองกอก คนที่นี่เรียกวองกอกนะคะ เสียงจะเพี้ยนๆ กันหน่อยนึงเนาะ ซึ่งโปรแกรมเราวันนี้เราก็มีมาช้อปปิ้งที่ตลาดมงก๊ก มีอะไรตลาดมงก๊กเป็นตลาดขายรองเท้าผ้าใบที่ใหญ่ที่สุดของ Hong Kong มีใครอยากได้รองเท้าผ้าใบบ้างจ๊ะ รุ่นหายาก รุ่นแฟชั่นนี่ กว่าจะได้คู่นี้มานะ ต้องฟลุกจริงๆ ค่ะ จังหวะของเพิ่งมาส่งปุ๊บถึงได้ ถ้าไม่งั้นไม่มีไซส์ อันนี้คือ On Cloud
ຊິໄປລອດ
เขาบอกว่าใส่ On Cloud แล้วเหมือนเดินอยู่บนปุยนุ่น
ฮะ
ไม่ได้ขนาดนั้นแม่ แต่ใส่ดี มันเบามากนะคะ รองเท้ารุ่นนี้ แต่ราคาก็แพงเหมือนกัน เพราะมันเป็นรองเท้าที่ใส่สบายสำหรับคนที่ยืนเยอะๆ เดินเยอะๆ อย่างคน Hong Kong เนี่ยเขาเดินกันเยอะ เดินกันเก่ง คน Hong Kong นะคะ เดินไปไหนก็แล้วแต่ไม่ค่อยนั่งรถค่ะ ใช้เดินมากกว่า เราสังเกตดูใส่รองเท้าผ้าใบเกือบทุกคนเลยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งจำเป็น เพราะฉะนั้นใครอยากได้รุ่นใหม่ซื้อที่นี่ แต่ถ้าบอกว่าโอเคน้องพิมไม่จำเป็น แต่พี่อยากได้รองเท้าผ้าใบสุขภาพ อย่างเช่น Skechers Nike Adidas Outlet City Gate วันพรุ่งนี้ พิมจะพาทุกท่านไปช้อปปิ้ง ซึ่งข้อดีคือลดราคาถูกมาก มงก๊กไม่มีนะจ๊ะ ไม่ได้ลดราคานะจ๊ะ เป็นบางรุ่นที่ลด 5% แค่นั้น Outlet Skechers สองคู่ 40% เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ Skechers มาโชว์ ไม่ใช่รองเท้าคนแก่เหมือนที่เขาว่ากันสมัยก่อนแล้วนะคะ วัยรุ่นก็ใส่ได้นะจ๊ะ ท่านใดที่จะมาช้อปปิ้งตลาดมงก๊ก สินค้าหลากหลาย Everything Jingle Bell โดยเฉพาะรองเท้าผ้าใบทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อ ก็เดี๋ยวคืนนี้ แต่พิมจะบอกว่าดึกค่ะทุกคน สำหรับคนที่จะมาเดินช้อปปิ้ง เพราะโปรแกรมของเรากว่าจะเสร็จโปรแกรมสุดท้าย ก็เย็นแล้ว แล้วเย็นนี้ทุกท่านต้องไปทานข้าวกัน และเรามีโปรแกรมดูไฟด้วย เหนื่อยเนาะ แค่พูดนี่ก็เหนื่อยแล้ว
เบิ่งไฟ
นะคะ แล้วดูไฟเสร็จยังไม่ได้กลับอีก พาไปช้อปปิ้งอีก เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้พิมจะให้สิทธิ์ทุกท่านตัดสินใจ เราไม่มีการบังคับ เสร็จจากมื้อเย็น เราจบโปรแกรมหมดแล้ว เหลือแค่ดูไฟกับช้อปปิ้ง ใครจะไปก็ไป ใครไม่ไปเดินกลับโรงแรมได้เลย เอาแบบนี้นะคะ ให้ท่านได้ตัดสินใจ อย่างที่บอกค่ะว่า ตอนเย็นมาช้อปปิ้งมงก๊กมีอะไรบ้าง ใครอยากได้ก็ไป ใครไม่มีอะไร ไม่อยากได้ ไม่รู้จะช้อปปิ้งอะไรก็กลับที่พักนะจ๊ะ แต่ว่าในวันพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวไม่ได้ช้อปปิ้งนะ Outlet City Gate สินค้าตกรุ่น ถูกไหม Outlet แต่ตกรุ่นที่นี่บ้านเราเพิ่งเข้าค่ะ บางรุ่นก็ยังไม่เข้าเลย โชว์รองเท้าสวยมากเลย MLB ลูกค้า น้องพิมเนี่ยพี่สั่งตรงมาเลยนะ ที่เมืองไทยไม่มีของ หายาก Outlet City Gate มีขายแล้วนะคะ เดี๋ยวช้อปปิ้งนะคะ เรายังมีพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดวันนี้ใครไม่ได้ไปนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะทุกท่าน โอเค ถึงแล้วนะคะ